สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ตัวปล่อย wireless ครับ ก็คือ wireless ก็หมายถึง ที่เรียกกันอีกอย่างคือ Wi-Fi สำหรับคนที่ มี Wi-Fi มาไม่ถึงบ้านตัวเองนะครับ แล้วต้องการจะแชร์กันนะครับก็คือเหมือนว่าขยายเขต Wi-Fi เข้ามาใช้นะครับก็คือหลักง่ายๆครับก็ซื้อเจ้าตัว TP-Link นะครับมาเนี่ย TP-Link ตัวนี้มานะครับ TP-Link ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะครับ หรือว่าตัวเราเตอร์นะครับ ของผมก็จะเป็น ของ TP-Link รุ่น ND 8 8อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูในกล่องอีกทีนะครับว่ามัน รุ่นไหนคราวนี้ สมมติว่าเราเอา wireless เนี่ยสมมติว่าตรงนี้แล้วกันผมขี้เกียจเดินเข้าไปในอู่ผมนะเอาตรงท้ายรถ นี่กันคือสมมติว่าตรงเนี้ยเราวางไว้ ตอนนี้ผม เมื่อก่อนนี้นะก่อนที่จะทำคลิปนี้คือเมื่อก่อนอ่ะผมใช้ Wi-Fi จากนู้นนะเห็นบ้านครับถ้าคุณจะมองเดี๋ยวผมจะลองซูมไปให้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ ตรงนู้นเลยอ่ะลอดช่องนี้ไปเนี่ย นะเดี๋ยวลองดู มันไกลมากครับประมาณจากจุดนี้ถึงปั๊มเนี่ยประมาณ70 เมตรนะครับ ที่ปั๊มนู้นเลยเนี่ยผมแชร์ Wi-Fi มาจากปั๊มนู้นนะ มาที่บ้านผมเนี่ยครับเนี่ยที่อู่เนี่ย นะเอามาเล่นก็คือ Wi-Fi ผมเนี่ย มันไม่ถึงนะครับก็คือ มาเล่นตรงที่ผมถ่ายวิดีโออยู่ตรงเนี้ยเนี่ย มันก็จะได้สัญญาณกับมือถือแค่ขีดเดียวหรือเม็ดเดียวของ Wi-Fi นะก็คือใช้งานไม่ได้ ผมก็ซื้อเจ้าตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เอามาเสียบและตั้งไว้ตรงนี้ ก็ยังรับไม่ได้ครับ คือสัญญาณไม่พอแล้วก็ ผมต้องเอาย้ายไปไว้ตรงรั้วตรงนู้นนะครับตรงสุดป่าตรงนี้มันจะมีป่า สุดป่าเนี่ยเพื่อเอาเจ้า เราเตอร์ตัวนั้นนะไปตั้งไว้เห็นต้นกล้วยสองต้นเล็กๆตรงนู้นไหมตรงต้นกล้วยนะครับผมต้องไปตั้งไว้ทีนี้เวลาฝนตกฟ้าร้อง ผมก็ต้องไปเก็บก็เล่นไม่ได้เหมือนเดิมแล้วก็สัญญาณก็จะขาดขาดหาย ก็เลยใช้วิธีแก้ครับ ก็คือใช้จานดาวเทียมเก่านะครับ จานดาวเทียมเก่า เนี่ย เป็นจานดาวเทียมเลยจานดาวเทียมของเราเนี่ยครับ เก่าๆเลยหามาเลยครับ แต่ไม่ต้องใบใหญ่ขนาดนี้ก็ได้แต่ผมพอดีผมขายจานอยู่มาก่อนผมก็เลยมีจาน ใช้เป็นใบเล็กอย่างบนหลังคาอันนั้นก็ได้ครับใบเล็ก 1.5 แล้วทีนี้เราก็หัว LNB ออกเลย แล้วมันจะเหลือเป็นฐานของมันอย่างเงี้ย ฐานเก่าของ LNB ครับและเราก็ จัดการง่ายๆครับไม่ต้องอะไรมาก หาเหล็กรูมา2อันครับเห็นเหล็กรูครับนี่เหล็กรู2อันมาดัดให้เป็นฉาก แล้วมาใส่เข้ากับน็อต2อันนี้แล้วก็อันนี้คืออะไร ทุกคนน่าจะมีทุกบ้านอยู่แล้วฮะ ฝาครอบซีดีเก่า ครับมาเจาะรูเข้าใส่น็อต4ตัว เหล็กรูและอันนี้ไม่ต้องหาอะไรมากครับลวด เชื่อมบ้านผมมีตู้เชื่อมผมก็เอาลวดเชื่อมมาทุบออกแล้วก็มาดัด อันนี้ฝาอะไรครับ ฝาลัง ลังเก่าไอ้ฝาพลาสติกอะตู้พลาสติกเก่าเนี่ย มาทำร่มให้ แล้วก็เราก็จะเอาเจ้า TP-Link เนี่ย มาวางเนี่ยเจ้า TP-Link เนี่ยมาวาง ใส่เข้าไปเปิบ ตั้งเสาให้ดูเท่หรู ปึ๊บเนี่ย แค่นี้ครับสัญญาณจากที่รับไม่ได้ครับ ผมกล้าพูดเลยครับว่า นั่งเล่นที่ไหนบริเวณบ้านในรัศมี ได้เลย มันจะลิงก์กับเจ้าตัวที่อยู่ปลายทางนู้นในรัศมี70 เมตรผ่านป่านะครับผ่านอุปกรณ์ทั้งหมด คือจานดาวเทียมมันต้องเข้าใจว่าจานดาวเทียมเนี่ยมันสามารถที่จะ ดักจับสัญญาณได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณคลื่นไมโครเวฟสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณมือถือสัญญาณจานดาวเทียม คือ มันจะดักจับและสะท้อนนะครับ คือจานเนี่ยมันจะเป็นการแบบ ดักจับ คลื่นอ่อนๆแล้วก็มารวมตรงกลางและสะท้อนมาไว้ตรงหัวตรงนี้เนี่ย คือคลื่นทุกคลื่นจะถูกวิ่งชนตรงนี้เข้าไปและสะท้อนกลับนะครับพอกลับมาที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยไม่รู้ว่าจะมาจากแง่มุมไหนมันก็จะรวมมาไว้ตรงนี้ พอรวมไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ สัญญาณจากนู้นจากตรงนู้นจากอ่อนๆมาถึงจุดนี้ก็จะเข้มข้นสุดก็เลยทำให้ตัวเราเตอร์ตัวนี้ทำงานได้เสถียร และทำไมถึงต้องเสถียรก็คือ เมื่อเราทำเป็นเสาสองต้นตัวนี้นะครับมันจะมีต้นหนึ่งที่ ใช้ส่ง ข้อมูลไปให้ต้นโน้น และต้นหนึ่งเพื่อส่งที่บ้านเรานะครับแต่เราไม่รู้ว่ามันจะสลับต้นไหนให้เรานะครับอันนี้ระบบมันจะสลับกันเอง และ มันก็จะจานใบนี้ก็จะทำหน้าที่สะท้อนอีกเหมือนกันครับ แทนที่จะ สะท้อนจากอนุมาอย่างเดียวก็สะท้อนข้อมูลนี่เหมือนกันครับสะท้อนข้อมูลไปที่หลังจานและสะท้อนกับแผ่รัศมีความกว้างก็คือเหมือนเราเคยถ้าคนที่เล่นเครื่องเสียงเครื่องไฟถ้าไขตูดฮอนรุ่นเก่าๆมาแล้วเราเอาปากพูดอะปากพูดที่ตูดฮอน มันจะดังขึ้นใช่ไหมครับมันจะเหมือนขยายโทรโข่งเหมือนกันแบบเดียวกันครับคือทฤษฎีเดียวกัน เมื่อ รับ จากสัญญาณอ่อนมารวมเป็นสัญญาณใหญ่เป็นสัญญาณตัวเล็กเพื่อ ให้เข้มขึ้นก็เหมือนกับว่าเรา ไงล่ะเหมือนเราใช้แว่นขยายส่องกับแสงแดดนะครับ เลยรวมกันแล้วจุดไฟได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็แบบเดียวกัน อันนี้ก็คือสะท้อน มารวม ให้เข้มข้น และอันนี้สะท้อนกลับ เพื่อตะโกนไปให้ดังฝั่งนู้นพอเครื่องนู้นได้ยินก็สะท้อนกลับไปกลับมาสัญญาณก็เสถียรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอก วิธีเซต เครื่องตัวนี้ให้เป็น Access Point นะครับเดี๋ยวคลิปนี้คือเป็นคลิป หาอุปกรณ์การ ทำให้สัญญาณไวเลสเข้มข้นก่อนแต่ถ้าคนที่เซตไว้แล้วนะครับสำหรับคนที่เซตไว้แล้วก็ให้ทำอย่างผมนี่ได้เลยเอามาตั้งแล้วก็ล่ามสายไฟมาเสียบ ก็จะได้เล่น Wi-Fi ที่แรงขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปเพิ่มมูลค่าแต่ถ้าคนอยากจะเพิ่มให้ไกลขึ้นติดแผงกริดครับมันจะมีแผงกริด หัวชุดหนึ่งรู้สึกที่จะอยู่ประมาณ 2,800 พร้อมค่าจัดส่งนะครับลองหาในอินเทอร์เน็ตได้ครับ แต่ว่ามันแพงแพง อันนี้คือเราหาจานเก่าๆร้านเซตเหล็ก โครงสร้างบูบูบี้เบี้ยวหน่อยก็ใช้ได้ครับ ผมว่ารับรอง คุณจะรู้ว่ามันใช้ได้จริงอ่ะเดี๋ยวผมขอตัดคลิป นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งคลิป เซต Access Point นะครับเซตเจ้าตัวเนี้ยให้ลิงก์กับเจ้าตัวนู้นนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ